มาดูอีกหนึ่งเรื่องอันนี้เป็นผลพวงนะครับอาจจะไม่ทางตรงแต่ว่าเป็นทางอ้อม
ยังจำกันได้ไหมครับท่านผู้ชมที่ธนาคารออมสินไปเปิดวงเงินกู้ให้กับทางธกส.แล้วก็มีเงินก้อนแรกไปปรากฏว่านับตั้งแต่วันนั้นเงินไหลออกจากธนาคารออมสินเป็นแสนล้าน
ครับ คือหายไป4วันเนี่ยแสนกับอีก 5,000 ล้านนะครับ
ครับ
ซึ่งคุณวรวิทย์ก็แสดงสปิริตลาออก ก็สุดท้ายนะฮะวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะครบวาระพอดีนะครับในการดำรงตำแหน่งเป็นผอ.ออมสินนะครับก็อยู่ตำแหน่งมาใน1ปีอีก3เดือนส่วนไอ้เม็ดเงินที่หายไปเนี่ย100,000กับอีก 5,000 ล้านบาทเนี่ยหลายคนถามว่าเอ๊ะมันมีผลต่อสภาพคล่องไหม
ครับ ทุกวันนี้สภาพคล่องธนาคารออมสินครับ 170,000 ล้านบาท
ครับ
ถามว่าสูงไหมสูงแต่ยังต่ำกว่าในช่วงเวลาที่เกิดปัญหาครับก่อนหน้านี้สภาพคล่องเนี่ย 230,000 ล้านหายไปช่วงหนึ่งคือแสนกับอีก 5,000 ล้านตอนนี้อยู่ที่ 170,000 ล้านเขาบอกว่าเกณฑ์ตอนนี้ก็ยังดีเพราะว่าทางแบงก์ชาติกำหนดว่าสภาพคล่องต้องสูงเกิน
ครับ
6% ตอนนี้อยู่ถึง 10% นะครับก็ยังไม่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้
ครับ
และเขาบอกว่าตอนนี้จริงๆในแต่ละวันความเคลื่อนไหวของเงินไหลเข้าธนาคารออมสินเรียบร้อยแล้วครับวันหนึ่ง 1,000 ล้านบ้าง 2,000 ล้านบาทบ้างถือว่าเป็นปริมาณธุรกรรมที่ปกติเดี๋ยวไปฟังเสียงของผอ.ออมสินกันหน่อยครับ
ครับ
หมายว่าถ้าถามว่าวันเนี้ยกลับเข้าสู่ภาวะตามปกติแล้วก็กล้าพูดเลยว่าเงินฝากยังอยู่ในค่อนข้างเกณฑ์ที่น่า พอใจก็จะเห็นนะว่าในปัจจุบันนี้ประมาณ ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาจนมาถึงวันเนี้ย ไม่มียอดวันไหนที่จะติดลบมันเลยจะบวกทุกวันบวกละพันสองพันพันสองพันก็คิดว่าก็กลับขึ้นมาก็น่าจะหลายหมื่นล้านแล้วครับก็อยู่คือต้องเรียนนะว่าวันนี้เนี่ยธนาคารก็จะมี สภาพคล่องเนี่ยอยู่ประมาณ170,000 ล้านซึ่งถามว่าวันนี้คือต้อง ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า ก่อนหน้าที่จะ มีการถอนเงินนั้นน่ะเรามีสภาพคล่องอยู่ประมาณ 230,000 ล้านนั้นน่ะไม่ใช่เป็นสภาพคล่องที่เหมาะสมนะถือว่าเป็นสภาพคล่องที่ค่อนข้างที่จะ มากเกินไปนะครับเพราะว่าจริงๆตามเกณฑ์ของแบงก์ชาติเนี่ยให้ดำรง สภาพคล่องไว้เนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่า 6% แต่ 200,000 กว่าล้านเนี่ยมันประมาณเกือบ 20% นะครับก็
สรุปรวมๆแบบนี้ฮะว่าสภาพคล่องไม่มีปัญหาแต่ว่าอยากรู้จากงานพรุ่งนี้ฮะคุณวรวิทย์เนี่ยจะพ้นจากตำแหน่ง
ครับ ครับ
เวลาคนพ้นจากตำแหน่งพนักงานจะมามอบดอกไม้ยินดี มาแสดงความยินดีที่ไปพ้นจากตำแหน่งหรือจะไปรับตำแหน่งอื่นคือเป็นการอำลาอะไรแหละแต่ว่าแหมภาพในช่วง
โอ้ เขา
2-3 เดือนที่ผ่านมา
อาจจะจากกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทางพนักงานก็ออกมากดดันมีการแต่งชุดสีร่วมกันนะครับมากดดันให้คุณวรวิทย์ลาออกก็อาจจะมีดอกไม้แหละครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ชื่นมื่นสักเท่าไหร่นัก
อันนี้คือที่ออมสินนะครับ